นี่ที่ขอนแก่นเองเนี่ยถือว่ามีปริมาณของ PM 2.5 ที่หนาแน่น และก็ถือว่าสูงในพื้นที่ภาคอีสานของเฮาด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ก็มีการติดตามเรื่องของการลดการเผากระดาษเงินกระดาษทองในปีนี้กันแน่ เพราะว่าหยังจะเป็นการซอยกันนะครับเรื่องของลด PM 2.5 ที่สำคัญเรื่องของราคาของไหว้ปีนี้ก็ปรับโตขึ้นบ่หลายนั่นเองครับ บรรยากาศการเลือกซื้อของไหว้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับในปีนี้เบิ่งบรรยากาศกันก่อนอยู่ที่ตลาดเทศบาล1เขตเทศบาลนครขอนแก่นนะครับบรรยากาศก็บ่ได้คึกคักปานใดนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็พากันเพิ่นจ่มกันแน่
อืม
นะครับว่าปีนี้เงียบขายบ่ค่อยดี เพราะมีห้างใหญ่มาเปิดหลายขึ้นเฮ็ดให้ลูกค้าบ่ได้มาเลือกซื้อตลาดสด
แม่นค่ะ
ส่วนใหญ่เพิ่นก็ไปห้างอาจจะเรื่องของเวลาความสะดวกหรือการจัดชุด
อืม เขาจัดไว้แล้ว
ในการที่จะไปไหว้อาจจะสะดวกนั่นเองนะครับขณะที่การเลือกซื้อกระดาษไหว้เจ้าที่ใช้เผาก็ลดน้อยลงเพราะส่วนใหญ่ก็กังวลเรื่องของปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ
ค่ะ
PM 2.5 ที่เป็นปัญหารุนแรงในตอนนี้ พ่อค้าแม่ค้าขายหมูอย่างที่เห็นในภาพนั้นบอกว่าปีนี้ขายบ่ค่อยดีปานใดครับเพราะว่าห้างสรรพสินค้ามาเปิดหลายพ่อค้าแม่ค้าในตลาดก็พากันได้รับผลกระทบเพราะว่าทางห้างเพิ่นขายถูกกว่าเล็กน้อย เล็กน้อยบ่พอครับเพิ่นว่ามีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมอีกนำเฮ็ดให้คนมาเลือกซื้ออยู่ตลาดสดนี่น้อยลงอย่างเห็นได้ชัดแต่ก็มีลูกค้าบางรายเพิ่นได้ใส่หมูแช่แข็งที่ต้องมาเลือกซื้อหมูสดที่ตลาดคือเก่าเพิ่นบ่ใส่หมูแช่แข็งเพิ่นมาใส่ซื้อหมูแบบนี้ล่ะสร้างพ่อค้าแม่ค้าจัดมาให้เพิ่นว่าปีนี้ถูกกว่าปีที่แล้วหมูสามชั้นและหมู
อืม หมูสดอืม ค่ะ
สะโพกหมูติดมันที่ใส่หวายก็อยู่ที่กิโลกรัมละ180บาทหัวหมูกิโลกรัมละ130บาทถือว่าราคาถูกลงแต่ก็ขายยากกว่าเก่าอีกเทื่อนึงก็สังเกตได้ว่าส่วนใหญ่เป็นคนรุ่นใหม่มาซื้อของแทนพ่อแม่
อืม
เพิ่นอาจสิแบบมาลำบากสินะครับก็ให้ลูกหลานมาซื้อเขียนในใบมาให้ว่าซื้อหยังแน่นะครับและก็เลือกซื้อเฉพาะของที่จำเป็น
แม่นค่ะ เอาความสบาย อืม ค่ะ
นะครับส่วนราคาไก่นะครับขึ้นมาจากราคาตะกี้อยู่กิโลกรัมละอีก5บาทบรรยากาศก็เงียบแน่นะครับสาเหตุมาจากห้างนี่เปิดขึ้นหลาย
อืม
ตลาดย่อยๆก็มีขึ้นอีก ยังบ่ได้กล้าสั่งของมาขายหลายเพิ่นย่านว่าขายบ่เบิด
ขายบ่เบิด มันสิเน่าเนาะ
บรรยากาศอาจจะบ่ได้คึกคักเบิ่งส่งตลาดแล้วก็เอาพอส่ำหนึ่ง
ค่ะ อืม
พอขายได้ส่วนร้านผลไม้นี่บรรยากาศนะครับก็เงียบกว่าปีที่ผ่านมาสำหรับราคาขายผลไม้ใส่ไหวปีนี้กล้วยหอมหวีละ80ถึง140บาท ส้มนะครับ70ถึง90บาท องุ่นกิโลกรัมละ180ถึง280บาทสาลีนะครับกิโลกรัมละ80บาทพ่อค้าแม่ค้าผลไม้เพิ่นบอกว่าต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้ขายสู่ราคาห้างใหญ่ๆบ่ค่อยได้เพราะว่าห้างนี่มาเปิดอ้อมแอวอยู่
อืม
นะครับในข่าวบอกว่า เปิดล้อมขอนแก่นไว้หมดแล้วนะฮะภาษาบ้านเฮาเปิดอ้อมแอวนะฮะซ้ายขวาเบิดเลยนะครับ
ค่ะ อ้อมไปเบิด นะคะ
ของไหว้ราคาท่อกับปีที่ผ่านมาครับ มีการปรับราคาขึ้นมาบางอย่างเท่านั้นนะครับ อย่างขนมจันอับก็ขึ้นราคาเล็กน้อย เพราะถั่วและงาขึ้นราคาครับ ส่วนกระดาษไหว้ขายได้น้อยลง เพราะสถานการณ์ PM 2.5 รุนแรง ทางร้านเพิ่นบอกว่าสั่งกระดาษไหว้นี่น้อยลง เพราะเทรนด์ลูกค้าใหม่นี่เปลี่ยนมาซื้อเป็นชุดไหว้ ชุดน้อยๆแทน ไหว้แบบชุดใหญ่ เพิ่นบอกว่า
แม่นค่ะ
จุดไหว้ให้เป็นพิธีนะครับ ลดปริมาณการเผาก็ไหว้อยู่เด้อ เผาอยู่เด้อเฮ็ดเป็นธรรมเนียมกันไป
แม่นค่ะ พอ
นี่คือบรรยากาศส่วนหนึ่งในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่น
ทีมข่าวลงไปสำรวจกันมา